สนับสนุนโดยน้ำดื่มสปริงเกิล สาหร่ายทะเลย่างมาชิตะ รับข่าวทางมือถือจากสำนักข่าวไทย SCG
กลับเข้าสู่ Step Right Up ใครเก่งใครได้นะครับ เกมนี้นะครับ ชื่อเกมว่าสเก็ตบอร์ดจอดสนิท
เกมสเก็ตบอร์ดจอดสนิท กติกาคือใช้เท้าดันสเก็ตบอร์ดให้ขึ้น slope ไปจอดสนิทตรงบริเวณที่กำหนด ถ้าทำได้ลาไปเลยทองคำมูลค่า 50,000 บาท
พกมาจากบ้าน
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 ถ้าทางจะเป็นโสดอยู่เนาะ
ทำไมรู้ ตายหน้าตาขนาดนี้เลยเหรอ
ดู
คุยกันไม่รู้เรื่อง
ไม่ดูหน้าตาดูลีลาคิดว่าน่าจะโสด
คือลีลาพร้อมที่อยู่เป็นโสด
อ๋อเหรอค่ะ
โสดอยู่ไหมคะ
โสดอยู่
เคยผ่านการสมรสมายัง
ไม่เคยอดีตไม่มีแฟนปัจจุบันไม่มีแฟนอนาคตไม่มีแฟน
นั่นหมายความว่าเฮ้ย อย่างนี้คุณก็รับงานปักตะไคร้ได้
หมายความว่าคุณยัง
ทั่วราชอาณาจักร
ปักปุ๊บกองไหนกลัวฝนเรียกได้นะคะโทรได้
ปักปุ๊บ
ปัก
พายุเข้าเลย
ปักปักปุ๊บ ฝนต้องลุ้นรอดูไม่ปักปุ๊บก็ฟ้าสว่างเลย
ฟ้าสว่าง
ท้องฟ้าสดใส
เฮ้ย
แล้วไม่คิดไม่เหงาเหรอไม่อยากมีใครแบบมีอยู่เคียงข้างเหรอคะ
คือเขาแต่งงานเขาก็มีความสุขของเขาเราโสดเรามีความสุขของเราความสุขของคนมันจะต่างกัน
ถ้าเรายังไม่เคยเราคิดว่าชีวิตโสดมันดีไงแต่ลองเคยสักครั้งหนึ่ง
แสดงว่าตอนนี้โสดไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เคยแล้วก็อยากได้หลายครั้ง ไม่อยากสักครั้งเดียว ได้หลายครั้ง
พูดเล่นเพราะว่าคนที่ใช้ชีวิตโสดและมีความสุขนี่ก็คือคนที่มีความสุขแล้วนะคะลองลดการแต่งตัวดูบ้าง
เป็นคำแนะนำเป็นคำแนะนำใช่ไหมฮะ
น่าจะซอฟต์กว่านี้
ซอฟต์กว่านี้
โบจะไม่อยู่ตรงนี้จะมาอยู่ข้างบนนี่
อยู่นี่เลยโอเค
ขยาย
โอเคค่ะ
โอเคได้ค่ะ
โอเค
พร้อมนะคะรอฟังสัญญาณที่พี่เอ
ถ้าได้ 50,000 นี่เอาไปทำอะไรครับ
ให้คุณแม่ไง
ให้แม่
ให้แม่แล้วมันจะช่วยให้ความโสดของเรามันรู้สึกดีขึ้นไหม
มันจะช่วยให้ความโสดของเราดีขึ้นเพราะว่าความกตัญญูจะทำให้คนเจริญ
จริง
ถูกต้อง งั้นมาลุ้นให้คุณเปิ้ลทำให้ได้นะครับถ้าพร้อม ไปครับ โอ้โห
เฮ้ยแต่มันตรงมากอะ
สวยมากเลยอะ
ท่านผู้ชมดูอยู่ตอนนี้ถึงสระบุรีแล้วนะครับ
สวยมากอะ
ทำไม่ได้เดี๋ยวเราแก้ตัวอีกเกมหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แบงค์เคยเล่นกีฬาประเภทแบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยครับ
ปกติเล่นกีฬาอะไรคะ
ก็เตะฟุตบอลบ้าง
เตะฟุตบอลเล่นตำแหน่งอะไร
ครับกองหลังครับ
นี่กองหลัง
เราเคยยืนรอลูกแล้วยืนหลับไหม
เพื่อนเล่นเก่งครับไม่ค่อยมาข้างหลังเท่าไหร่
อ๋อเพื่อนเล่นเก่งไงเลย
อ๋อ
เราก็เลยเล่นกับประตูหลังอย่างเดียว
ใช่ คุยกันสนิทกัน
เล่นตุ๊กตากันอยู่ข้างหลัง
ใช่
และด้วยความใกล้ชิดเขาก็เลยรักกันกับกองหลังกับ ได้ 50,000 ไปทำอะไรครับ
ไปเป็นทุนการศึกษา
นี่แหละอนาคตของชาติ
โอเค พร้อมนะคะมาค่ะ
เอาละครับมาลุ้นกับน้องแบงค์นะครับถ้าพร้อม ไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อีกนิดเดียวอ่ะ ขึ้นไปนิดเดียวนี่มีโอกาสเลยนะ
ทำให้พี่ลุ้นจนเสียวไปหมดเลยอ่ะ
คนต่อไปคุณไก่ก้าวมันเลย
50,000 นะ
50,000 ได้เอาไปทำอะไรคะพี่ไก่
ทุนการศึกษาให้ลูกค่ะ
ลูกกี่ขวบละ
8 ขวบค่ะ
8 ขวบวันนี้
เรียนชั้นอะไรเรียนชั้นอะไร
ค่ะวันนี้
เรียนชั้นอะไรแล้วลูก
ชื่ออนุรักษ์ค่ะ
อนุรักษ์
น้องบอย
น้องบอย มีกี่คนคะ
มีคนเดียวค่ะ
สามี
สามีก็คนเดียว
ดีที่ตอบมาแล้วคิดก่อน
นิดนึง
ขอให้ได้นะ 50,000 บาทอยู่ที่เท้าพี่ไก่ละมา
เอาละครับมาลุ้นกันนะครับจะทำได้ไหมนะครับ 50,000 บาทถ้าพร้อม ไปครับ
เฮ้ยดีอ่ะ
ใกล้เคียงมาก
นิดเดียวเองอ่ะแรง
ใกล้เคียงมาเรื่อย
ๆนิดเดียวเองอ่ะ
ๆขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณไก่
ต้องบอกว่าพี่ไก่นี่โอ้ยเสียวจริงๆเลยครับเกือบไปจอดสนิทแล้ว มาดูสตาฟเรานะครับเกมนี้อยู่ที่น้ำหนักเท่านั้นครับถ้าใช้เท้าดันได้น้ำหนักมันจะจอดสนิทบริเวณที่กำหนดแบบนี้แหละครับ
เคยผ่านเล่นกีฬา extreme มาก่อนใช่ไหมคะ
ทุกอย่างเลยฮะ
เช่นอะไรบ้างคะ
สเก็ตบอร์ด wakeboard
ขอ accent ด้วยค่ะ
สเก็ตบอร์ด
accent ด้วยค่ะ
สเก็ตบอร์ด
เอ้ย
wakeboard
ม้วนลิ้นดีเหลือเกิน แล้วยังไงเรื่องนี้ทักษะนั้นจะช่วยคุณในเกมนี้อย่างไร
ที่ทำไม คุณต้องตั้งเอียงมันมี
เพราะว่าดูจากเมื่อกี้ฮะทุกคนเวลาแบบตั้งตรงๆพอเตะออกไปปั๊บออกขวาบ้างซ้ายบ้าง
แล้วถ้าคุณตั้งเอียงคุณไม่คิดว่าออก
มันออกซ้ายเหรอ
เราเป็นแบบว่าเบ้ขวา
ดิฟไง
อ๋อเบ้ขวาเขาเบ้ขวา
ออกซ้าย
ขาเบ้ขวา
50,000 ได้เดย์จะไปทำอะไร
เก็บไว้ก่อนครับค่อยคิดว่าไปทำอะไร
มาลุ้นกับดีเจเดย์นะครับ 50,000 บาทถ้าพร้อม ไปครับ โอ้ เบาไปหน่อย แต่ตามที่เขาคำนวณนะมันเข้ามาตรงกลางเลย
ข้าว 50,000 เดี๋ยวไปทำอะไร
ยังไม่ได้คิดครับเอาให้มันได้ก่อนนะ
มันต้องคิดแล้วเพราะว่ามัน
ไม่อยากให้คิดอยากดูความคิดของเขา
ใช่
ผ่อนบ้านแล้วกันครับ
โอ้ย
บ้านที่ไหน
ที่รัชดาไง
อ๋อเป็นบ้านเหรอ
เป็นคอนโด
คอนโด
กี่ตารางเมตร
เดี๋ยวเราไปบอกข้างหลัง
เวลาคือ IG ก็ลง
location ด้วย
location
นี่มาเป็นบ่อยนี่มาเป็นบ่อย
ว้าย
ติดตามเขาเวลาเขาเมนรู้สึกอะไรไหมว่าเราถูกจู่โจมหรืออะไรต่าง
ถูกรุกคืบ
อีกนิดนึงแจ้งตำรวจนะ อันนี้เป็นบ่อย
ไม่ มาลุ้นกับดีเจข้าวถ้าพร้อม ไปครับ
เฮ้ยดีอ่ะ
แรงไปหน่อยแรงไปนิดนึงนะครับเลยพลาดไปนะครับ
มาอาฝ้ายก่อนบ้าง
50,000 จะเอาไปทำอะไรครับฝ้าย
เอาไป ทำอะไรดีอะซื้อรองเท้าเพื่อนซื้อรองเท้าเพื่อนค่ะอุดหนุนรองเท้าเบนค่ะ รองเท้าขาย
รองเท้าขาย
ก็ต้องอุดหนุนนี่ก็ซื้อมาเพื่อรายการนี้เลย
นี่รองเท้านี่เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเป็นแบรนด์ของเบน
ยี่ห้ออะไรนะฮะ
บีวิลค่ะ
บีวิล บีวิล
โอเคพร้อมไหมคะ
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะ
มาลุ้นกับฝ้ายนะครับจะทำได้ไหมทองคำมูลค่า 50,000 บาทถ้าพร้อม ไปครับ
แรงมาก
แรงมากเป็นคนแรงดี แรงดีมาก
น้องเบนซ์
ค่ะ
ๆมาที่เบนซ์
เป็นถอดแล้วค่ะ
คนสุดท้ายความหวังของเรายังไม่มีใครทำได้เลยอ่ะ
50,000 บาท
ตื่นเต้นตลอดเวลา
50,000 บาทไปทำอะไรคะ
ซื้อกระเป๋าไหมคะซื้อกระเป๋านิชาค่ะ
ซื้อกระเป๋าตัวเอง
นี่
อ๋อ
นี่ขายกระเป๋า
กระเป๋า
คนหนึ่งซื้อกระเป๋า
วนเวียนอยู่แค่นี้
แค่นี้ละค่ะอ๋อไม่นี่
ฝากเจลแต้มสิว
อ๋อเจลแต้มสิวเขาบอกว่าดีมากเลยเดี๋ยวคนต้องซื้อละ
ยี่ห้ออะไรนะยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้อลินค่ะลิน
ค่ะ
ลิน
สั่งซื้อยังไงสั่งซื้อยังไงอ่ะไม่รู้เลย
ไอจีค่ะซื้อรองเท้าซื้อกระเป๋าเสร็จก็เข้าดีเจต้นหอมเลยทาสิวได้เลยค่ะ
แล้วทางนั้นนะฮะทางนั้น
ไม่ถ้าเกิดว่าหน้าแบบโทรมๆแบบว่าอยากใจ fresh ก็ต้องมาร์กหน้า by เอกกี้
เฮ้ยสองคนข้างหลังมีอะไรพูดไปให้หมดเลย
ขายอะไรดีขายอะไรดี
ขายอะไรดีวะ
เครียดเลย
ง่ายๆค่ะเอารองเท้ามามาร์กหน้า สับสน
สับสนอ่ะ
มาพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
มาลุ้นกับคนสุดท้ายแล้วนะครับ เบนซ์จะทำได้ไหมทองคำมูลค่า 50,000 บาทถ้าพร้อม
สงสัยกระสี
ไปครับ สรุปว่าสุภาพสตรีแรงดีทุกคน
แรงดีหมดเลย
น้องเบนนี่โอ้ยแรงเยอะจริงๆเลยดูสิพุ่งกระฉูดเลยตากล้องตาบวมเลยถ้าอยากร่วมสนุกกับรายการต้องร้องเพลงให้เก่งๆแบบนี้ไม่ใช่ต้องส่ง SMS มาที่ 4111008 หรือโทรมาที่ 0868160088 ช่วงหน้ามาลุ้นกับเมื่อขาวมาฉันจะไปกับ Step Right Up ใครเก่งใครได้ สนับสนุนโดยเกมไลน์คุกกี้รัน น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล TrueMove S 4G LTE 3G Plus และ Wi-Fi บัตรกดเงินสดยูเมะ Plus
กลับเข้าสู่ Step Right Up ใครเก่งใครได้นะครับ เกมนี้ชื่อเกมว่าเมื่อขาวมาฉันจะไป
เกมเมื่อขาวมาฉันจะไป กติกาคือกลิ้งลูกสนุกเกอร์สีขาวให้ไปชนสีแดงให้ออกนอกวง โดยที่สีขาวห้ามออกนอกวง ถ้าทำได้รับไปเลย iPad Air มูลค่า 16,900 บาท
วัยนี้อยากได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
อยากได้มากไหม
มากค่ะ
ทำให้ได้เพราะว่าพี่เอก็อยากแจกเหมือนกัน
มาลุ้นกันนะครับกับน้องเบลถ้าพร้อม ไปครับ โอ้โห
ไม่โดนเลย
หลุดไปเลยนะครับขอบคุณครับ อ้าวคนต่อไปก้าวมา
อยากได้ไหมคะ
อยากได้ค่ะ
มีใช้ยัง
ค่ะยังค่ะ
อ๋อนี่ก็อยากแจกนะคะเอาไปได้นะคะขอโชคดีค่ะ
มาลุ้นกับน้องไอนะครับถ้าพร้อม เดี๋ยวไปครับ
เอียง
แม่มีปัญหาเรื่องสายตาเอียง
ขอบคุณครับ
ตื่นเต้นนะ
อ้าวคนต่อไปมา
ยังตื่นเต้นอยู่ไหมคุณไก่
ใกล้จะหายแล้วค่ะ
ใกล้จะหายแล้ว
ต้องหายแล้วเป็นเกมสุดท้ายแล้วขอให้ได้เกมนี้ไม่ยากเกินไป
ค่ะ
เอาละครับมาลุ้นกันนะครับถ้าพร้อม ไปครับ
มันไม่หยุด
ลูกขาวมันไม่หยุด
แรงไปหน่อยไม่ได้นะคะ
โอ้พลาดไปขอบคุณครับ อ้าวคนต่อไปก้าวมาเลยครับ
คุณเที่ยงวัยเรานี่ต้องแทงสนุกเลยไม่เล่นเลย
ไม่เล่นเลยครับ
ไม่เล่นเลยเนาะ
กีฬาเล่นอะไรบ้างคะ
บอลพวกนี้เล่นได้
อ๋อเอาล่ะอาจจะต้องใช้ทักษะในการเล็งลูกนั้นหน่อยนะคะ
ครับ
นะคะกะน้ำหนักดีๆขอให้โชคดี
มาลุ้นกับคุณเที่ยงนะครับถ้าพร้อม ไปครับ
เฮ้ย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 
มีลุ้นนะครับมีลุ้นมีลุ้น
แรง
ลูกแดงไม่ออกนะครับพลาดไปขอบคุณครับต่อไปมาเลย
แรง ดีมากๆอยากทำงานในวงการไหม
อยากครับ
อยากทำอะไรคะ อยากเป็นอะไรนะ
จะเป็นนักร้องครับ
โชว์เลย
โชว์หน่อย
โชว์หน่อยภาพเพลงอะไรลูก
มังดีกว่าครับ
มังมัง
เป็นเพลงที่เกี่ยว
ตั้งแต่วันที่ฉันนั้นได้พบได้เจอกับเธอจากวันนั้นชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเก่า
วัน
ที่เคยดูเงียบเหงาวันคืนที่ฟังแต่เพลงเศร้าเท่านั้นก็จบไป เปลี่ยนเป็นคนละคน เปลี่ยนใจไปทั้งใจ เปลี่ยนให้ฉันกล้าพูดทุกคำที่ยากๆให้ออกมาจากหัวใจเธอบอกว่ารักเธอ เธอบอกว่าหลงเธอ
จะร้องให้จบเพลงเลยหรือไงเหนื่อย โอ๊ย
นี่
ผู้จัดการพี่อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็เอาเบอร์ให้พี่เขา งานเข้าปุ๊ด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 
แต่งานเริ่ม4 ทุ่มนะเริ่ม4 ทุ่มจบประมาณสักตี 2
เหนื่อยเกินไปเริ่ม4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 นาทีก็จบละ เราเดี๋ยวเสียเวลา โยน
มา
มาลุ้นกับพีกันนะครับ แม่กว่าจะได้เล่น ถ้าพร้อม ไปครับ น้ำหนักได้นะน้ำหนักได้น้ำหนักได้โอ้โห ทิศทางไม่ได้
เอียง
เสียดายแทนจริงๆเลยห่างเยอะเลย มาดูสตาฟเราดีกว่านะครับ เกมนี้ต้องให้ได้น้ำหนักครับ ถ้าได้น้ำหนักแล้วก็ลูกขาวไปอยู่ในวงแบบนี้ละครับ
โอเคไปเล่นเลยค่ะ
ถามหน่อยสิถามหน่อยอยากได้ไหม
เบนซ์ยังไม่ได้เล่นอีกเหรอ
นึกว่าเล่นไปแล้วนะเนี่ย
นึกว่าก่อนนะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่คือไม่ถามเลยเหรอเบนซ์คะอยากได้หรือเปล่าไปทำอะไรไหมเอาไม่เหรอ
ไม่เพราะว่าเบนซ์เราได้คุยพูดคุยกันมาตลอดไง
เล่นเลยแล้วกัน เร็ว
ให้โปรโมท
ค่ะ
รองเท้า
โอเคยังไงก็ฝากรองเท้าด้วยนะคะ
IG เลย
นะคะ bw_lady นะคะหรือว่าติดตามใน IG ของเบนก็ได้นะคะเบน_ปุญญาพรค่ะ
ได้โปรโมทแล้วนะครับก็คงจะไม่เล่นแล้วตรงนี้
ใช่เพราะว่าค่าโฆษณาจะแพงมาก
ค่าโฆษณาแพง
โอเคพร้อมไหมคะ
ค่ะ
มา
ครับมาลุ้นกับเบนซ์นะครับถ้าพร้อม ไปครับ
ผู้หญิงเอียงหมดเลยอ่ะทำไมเอียงอ่ะลูก
แรงและเอียงด้วย
แล้วเอียงอย่างน่าเกลียดด้วย
เอียงไปไหน
เอียงไปนู่น
มาไฟ
ไป เบนเขาเอียงซ้าย ป้ายต้อง balance ต้องเอียงขวา
ไม่อาจจะตรงก็ได้
อาจจะตรง
กระเป๋า IG อะไรกระเป๋า
นิชาแบ็คค่ะไปติดตามกันได้นะคะ
นะคะออกแบบเองใช่ไหม
แพงไหมครับแพงไหมครับ
หมายถึงกระเป๋าเหรอคะ
กระเป๋าครับ
กระเป๋าแล้วครับเริ่มต้นประมาณ
พันนิดๆเอง
พันนิดๆเอง
อ๋อเดี๋ยวพี่อาจจะซื้อมาแจกคนในนี้ด้วย
พี่เอไม่ต้องซื้อมาแจกพวกหนูนะพวกหนูไม่เอา พวกหนูอ่ะใช้เป็นหนังปลอม
เอาไม่ของดีๆเราก็ต้องอุดหนุนเขา
พวกเราชอบหนัง PVC
ออกแบบเองด้วย
เขาน้องเขาออกแบบเองด้วย น้องเขามีความสามารถหลากหลายเหมือนกันนะฮะ
ก็คงออกแบบวาดๆอะไรไปแบบผ่านๆแล้วมั้ง โอ้เอกกี้กัดบาปกรรม
ไม่ใช่หมา
พร้อมไหมคะค่ะพร้อมมา
เอาละครับมาลุ้นกับน้องฝ้ายนะครับจะทำได้ไหมถ้าพร้อมเหนื่อย ไปครับ คนละทางกันจริงๆด้วย
ไป อาเดมาเด
มาสองคน
เดเป็นคนที่มีทักษะในเรื่องกีฬาไงมีส่วนช่วยเยอะมากเลย
สนุกนี่เป็นกีฬาของผู้ชาย
ใช่
แสดงว่าเธอจะไม่โยนด้วยปลายมือเธอจะใช้นิ้ว
อะไรแทง
เน้นในเรื่องของการแทงเป็นหลัก คือกีฬาของผู้ชายตัวจริง
ปกติแทงบ่อยไหม
ตอนวัยรุ่นเนี่ยแทงกันบ่อยมาก
โอ้แทงบ่อยมาก
สนุกสนุกครับ
โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เอาละครับมาลุ้นกับดีเจเดย์ถ้าพร้อม ไปครับ น้ำหนักดีน้ำหนักดี เฉียดไป
ถ้าโดนเต็มใบนะ
นี่ถ้าโดนตรงกลางนี่มีโอกาสเลย
ใกล้เคียงตลอดเลย
อ่ะมาที่ข้าวครับ ถ้าเกมนี้ข้าวทำไม่ได้เอกกี้จะให้อะไรครับ
ข้าวอยากได้อะไร
อยากได้อะไร
พี่เอกกี้ซื้อ iPad ให้ละกัน
โอเค แต่เธอต้องมารับ iPad ที่คอนโดฉัน
แล้วเธอ
ก็
ต้องลองสไลด์ที่คอนโดพี่เอก
ไปรับเวลาอะไรครับ
ไปรับตอน5 ทุ่มเพราะเสร็จงานกลับบ้าน5 ทุ่ม
5 ทุ่มอย่าดึกกว่านั้นเพราะเดี๋ยวพี่เป็นลมละ
เดี๋ยวพี่ง่วง
พี่ง่วงพี่เขาชอบตื่นมาดึกๆด้วย
ไปถึง5 ทุ่ม 5 นาทีกลับบ้านได้เลย
กลับได้เลยกลับได้เลย
สไลด์เสร็จกลับบ้านได้เลย
รับสไลด์กลับ
มาลุ้นกับคนสุดท้ายนะครับดีเจข้าว ถ้าพร้อม ไปครับ
เฮ้ย ข้าว
เสียดายแทนดีเจข้าวเหลือเกินดูดิ เข้าทางเฉียดเลยออกนอกวง2ลูกเลยเสียดายเสียดายเสียดายถ้าอยากร่วมสนุกกับรายการต้องส่ง SMS มาที่ 4111008 หรือโทรมาที่ 0868160088 ช่วงหน้ามาลุ้นกับปิกอัพคันที่ 7 ใน Step Right Up ใครเก่งใครได้